บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะสพันตรายานิวาลนะสมัทัสสะภะคะวะโตภะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมา หาปุริสารคณานุภาเวนะอสิตยัญพยัญชนานุภานะ อทุตตรสัตตมังคลานุภาเวนะสัมพันธังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทรปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปรมิตานุภาเวนะทัสสะปรมะตปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพระรานุภาเวนะ เชย เชยธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานานุภาเวนะนวโลกุตตะธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลปิญญาณานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะละภรายานานุภาเวนะสัมพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณิกมุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริมิตานุภาเวนะรัตนสรนานุภาเวนะตุนหังสัพพะโลคะโสกุปัทวะ ทุกขโมทนัสสุปยาสาวินัสตุสัพพะอันตรายาปิวินัสตุสัพพะสังกัมปาตุนหัง สมิชตุทีคายุตาตุนหังโหตุกตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพะตวนะภูมิคังคา มหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ พะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตนะขันตยคาพุตานังปปะหานิวรณาปริตัสสานุภาเวนะหันตราเตสังอุปัตเวนะขันตยคาพุตานังปปะหานิวรณาปริตัสสานุภาเวนะหันตราเตสังอุปัตเวนะขันตยคาพุตานังปปะหานิวรณาปริตัสสานุภาเวนะหันตราเตสังอุปัตเวบทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวะคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังปหินันตังอัตตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติอาสังวิหิลังอาสังกุปปังตังวิธานะนุภลุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวกิจจมัตตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคันลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความเบียดเบียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมตาปิงอาโหรัตตมะตันทิตังตังเวพะเทกะลัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้ราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขปัฏฐะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะ ธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ คัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสโกมหิกัมมัทายาโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปสุขิโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยานังปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทที่สิบแปดพรหมวิหารเมต ภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตันตละโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควันโตปัญจโสสุภควาเอตทัมโวจะเอเมตยะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพาหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุสมรตายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปปินุทัตินาปปะกัง สุปินัง ปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินัสสะภิอัคขิวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทัตติอสัมมุโหกลังกโลติอุตลิงอปติวิตันโต พรหมโลกุปโคโหติเมตยะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพาหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอีเมเอกาทสังนิสังสาปฏิกังขาอธิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ อธิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากลิหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากลิหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากลิหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัจจหากลิหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัตหากลิหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัสหากลิหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัจจหากลิหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตา อเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปนาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพภูตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปุคลาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอันตวะภาวะปริยาปนาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุอิเมหิปัจจหากะลิโอนิโสภรณาเมตาเจโตวิกตเมหิสตหากะลิหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพพะอิทิโยเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพ ปุริสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอริยาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอนาริยาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพเทวาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพมนุสสาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุ อิเมหิทัสหากะเลหิโอทิโสพลนาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัสหากะเลหิทิสาพลนาเมตาเจโตมิมุตติสเพปุรติมายะทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปชิมายะทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทิมายะทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอุปริมายะ ทิสายะสัตตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปุรติมายาทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปชิมายาทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอุตรายาทิสายะปานาเวรามยาปชา อานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทักขินายาทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปุรติมายานุทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปชิมายานุทิสายะปานาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทิมายาทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปุริมายะทิสายะปานาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปุริมายะทิสายะภูตาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปชิมายะทิสายะภูตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอุตรายะทิสายะภูตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทักขินายะทิสายะภูตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะภูตาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพทิมายาทิสายะภูตาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสเพ อุปริมายาทิสายะภูตาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปุรติมายาทิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปชิมายาทิสายะ ปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเปตุรายาทิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเปทักขินายาทิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปชิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเปอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลามยาปชาอานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทิมายะทิสายะปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุปริมายะทิสายะ ปุคลาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปุรติมายะทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปจิมายะทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุตรายะทิสายะ อัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุระปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะ อัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชาอานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพเหติมายะทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุริมายะทิสายะอัตตภวปริยาปนาเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพะ ปุรติมายะทิสายะอิทิโยเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพะปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพะอุตรายะทิสายะอิทิโยเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุ สัพพะทักขินายะ ทิสายะอิทิโยอเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุ สัพพะปุรติมายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพะปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพะอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลามยาปชาอานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพะทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะ อเวราปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพ ปุปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันสัพเพอุตรายะอนุทิสายะ ปุริสาเวรามยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวรามยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุ สัพเพทิมายาทิสายะปุริสาเวรามยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวรามยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะ อริยาเวรามยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะอริยาเวรามยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพตุรายาทิสายะอริยาเวรามยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะ อเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุ ปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปริติมายะทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปริติมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชาอานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังไปหารันตุ สพเพอุตระอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราวยาปชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวราวยาปชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสพเพทิมายะทิสายะเทวาเวรามยาปชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสพเพบุริมายะทิสายะเทวาเวรามยาปชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสพเพปุรติมายะทิสายะมนุสาเวรามยาปชานีคาสุขีตนังวิหารันตุ สเพปชิมายะทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพตุรายะทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาเวรามยาปชาอานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทิมายะทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปุริมายะทิสายะมนุสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปุริมายะทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปชิมายะทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพตุรายะทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชา นิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปุริมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชาอนิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุสเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนังวิหารันตุ อิเมหิทัสสหะกะเลหิทิสาพลนาเมตาเจโตมิปิสัพเพสังสตานังปีวนังวเชตวะอปีวนายะอุปคาตังวเชตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวะอสันตาเปนะปริยทานังวเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตตาโหตุมาทุขีตตาติอิเมหิทัสสหะกะเลหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัพพพยาปทะ ริยุฐานเนหิมุตติ จติติมิมุตติเมตาเจโตวิมุตติ เมตาเจโตวิมุตติเมตาพรหมวิหารภาวนานิธิตาบทที่สิบเก้าเทวตาอุยชนคถาทุกขปตาจนิทุกขา Bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู สิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งผลถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ